พี่น้องเอ้ย เวียดมาเมื่อวานจะแต่งอีกทุกครั้ง
มาอีกแล้วค่ะ ผู้ใดมาแน่น้อมื้อนี้น้อ พี่โทนทำไอศกรีมค่ะพี่น้อง
ไปกินน้ำ โอ้ยแดดอยู่ไปไหนมันก็แห้ง
จากมันละลายมันก็แข็งบ่คะ
มัน มันสิอยู่แบบนี้ครับ ถ้าเราบ่อัดมันก็ละลาย
อืม
แต่ถ้าแม่นมันละลายแล้วมันถูกความแข็งมันก็จะ แข็งคืนมาอีก
ไอศกรีมค่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นเกลืออิหยังเกาะจ้า อั่น ก้อนใหญ่ใหญ่นี่แหม
ตัวนี้สิเป็นเกลือแบบ กากเกลือนะครับ
บ่ให้น้ำแข็งมันละลายบ่คะ
แบบนาเกลือ มันสิเฮ็ดน้ำแข็งคง คงความเย็นน่ะ
อ๋อ
รักษาความเย็นแบบ บ่ละลายง่าย เกลือมันสิรักษาความแข็งของน้ำแข็ง มันสิละลายช้า ช้าลง
จ้า อยู่ได้โดน
แม่นครับ
โอ้ เลาก็เฮ็ดเป็นเบิดเนาะพี่น้อง <laughs> อ้าว เสร็จแล้ว เอาไปไสล่ะสองคนนั่น ว่างหั้นคืองุกงุกอยู่นี่อยู่ ผลไม้ค่ะพี่น้อง คือหอมแท้
ก็เหลือคนออกจากสุดบนนาพี่น้อง ล่ะ
โอ้
มาหางมามาสั่งไงยังมาหูแห้งอะไรมา เอาในดูเอา
โอ้
เออนั่นเออดูเอา
สิมาซักผู้จั่งใดของเจ้าของก็บ่ซัก
เออค่อยเพิ่นนั่นเหรอแม่
โอ้
ดูเอา ดูดูรับคนหน่อย
เออพอแล้วเจ้าก็ย้ำย้ำเอาเอาแป้งถูหมองกันที่แป้งติดมา
นี่บ่
เออ
อู้มีแนวถูสำหรับคิตตันนำ
พุ่นพุ่นพุ่นแป้งพุ่นแป้งพุ่นพุ่นแม่ลูกพี่พุ่นพุ่นพุ่นยุกขวดอันนั้นพุ่น
ฮะ ไม่ว่า
โอ้ย
อ้ายเอาผงหยังซักนี่
ผมสักแบบ บ่ได้บ่ บ่ได้บ่
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันขี้ตันมันสิลอก
อ้าวเหรอ
เออ
ตายแล้วกูบ่ทันแล้ว
เออนั่นล่ะบอกว่าฟ้าวซักฟ้าวเอาขึ้น
โอ้เนาะ
อุ๊ย
ฟ้าวซักพอแล้ว
อืม ลีลาลีลาดอยู่หั่น
จักแล้วว่ามันแท้ดูมันสิออกอยู่
โอ้ยเออ
มันสิเหลืองอยู่
<laughs>
บ่ได้ใส่ดอกฟ้าว
ขี้ตันมันออกนำแหล้ว
อืม จ้างว่า
เร็วๆ
นั่นล่ะชีวิตคนโสดซักเอาเองโลด
นั่นดิ
เหงาอยู่หันผมมาซักซอย
จุ่มกะละมังหั่น
<laughs>
<laughs> จุ่มกะละมังหั่นประวันนั่น จังเอาใส่จังเปิดน้ำให้เราใหม่
โอ้ย โอ้ยอย่า
ถึกน้ำเป็นอยุติ
มัน บ่ต้องเอาเราดู
หือ
ถึกน้ำเป็นอยู่บ่
<laughs> อย่าเด้อ
ปีละเทื่อบ่
สุดน่ะ
สีชมพูเด้บ่แม่นสีม่วงบ่แม่นสีแหล่ ติ
มาถาม ผู้ให้ก็บ่ได้เฮ็ดหลุด
อายุมีฮอดแนวถูขี้ตัน แต่กี้หนูบ่รู้หนูเอาแปรงหะแหล้วย้านมันบ่เหลี่ยม
นี่แก้มมันจะเอาแปลงหายให้อยู่
แปรงสีฟัน เอาแปรงสีฟันถู
แต่สิว่าก็ธรรมดาติ ข้อเกียร
เออ
เราต้องเอาอิหยังเกาะน้ำยาซักแห้งอิหยังเกาะในเซเว่นไหม
โอ้ เออ
จ้ะ
ไปไล่
อ่าเขาบอกว่ามันบ่ลอก
ตาไล่ น้ำยาซักแห้งวะติ
เออ แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าก็เอาเข้าร้านนั่นล่ะเป็นแสนเป็นอันนี้เขาเจ้า
เนี่ยเขาเห็นแห้ง
เป็นลิเก เขาเจ้าเอาไปซักหยัง
เขาก็สิซักแบบห้องนี่แล้ว บ่ใส่แป้งเขาสิบ่ใส่แป้ง
<laughs> เขาสิมาซักแบบเจ้าจั่งใด
เออเขาเขาอาจจะใส่เครื่องปั่นเอาไว้ เขาไปในหลัง เสียอะไรอยู่ดี
เอาลงแล้วก็ไปเอาน้ำเปิดให้เราใหม่
เอาแท้ติ
เออ เออ
โอ้ย
สิมาถามเอาแท้เอาเถิงหยังจะว่าชุดเปียกเบิดแล้ว ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วมันเปียก
จุ่มไว้หั่นล่ะ
<laughs> งึดหลาย
พี่มาซักอันนี้ตัวดิ เอ้ย ก็สิใช้วิธีดูดฝุ่นก็ยังประวันว่า ก็ได้อยู่เด้
เฮ็ดจั่งใด
แล้วว่า
ว่าล้างฝุ่นเหรอเอาเอาเครื่องดูดออกเอา
เออ มาดูดฝุ่นออก
เอาเครื่องดูดฝุ่นดูด อั่น ฝุ่นออกจากชุดเพชรเนี่ย
แม่นเออ
สุดเออ
เอา
<laughs>
ดูขี้ฝุ่นออกจากสุดพะนะประวันมันได้ยินว่าคือบ่ใส่เครื่องดูดฝุ่นนั่นว่าซั่น
มันเราบ่รู้ มันมุกเราเลยเลยเราบ่รู้เลย
เออ
อาจจะเป็นมุกเราก็ได้นะ
จ้า เอ้าอิหยัง
ไม่ต้น
อิหยังกันเอ้า
หล่อไปทำมาเป็นยังน้ำปลาด้วยบักเนี่ย
หือ เลามักหยอกหมาใส่ต้นหมู่หมาเนาะ
พุ่นแหม่พุ่นแหม่จังได๋ตาหักแม่นอนตากแดดอยู่นั่นแหม่ลูกพี่
ยัง
โอ้ควายน้อยสองตัวนั่นน่ะ ไอ้ต้นควายควายต้นควาย ต้น
โอ้ยแฝด
<laughs> เอามันคือตาฮักแท้มันแฝดกันบ่ เอามันสิไล่เจ้าเด้
อุ้ยโน่ ไปกวนมันลูก
โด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 
ไปไหนกล้วยเพิ่นจากหน้าเพิ่น <laughs> มาเด้อมาเด้อ
เอามันคือหนาคือกันแท้
ถึงก่อนเพิ่นเด้
<laughs> โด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 
เออนั่นเห็นบ่แม่มันมาแล้วแป้ง
อันนี้มานี่อย่าไปไล่ควายเพิ่น ไอ้ต้นพามันมาอย่าไปไล่ควายเพิ่น
โดมาโดเอ้ย ไปไหนกล้วยเพิ่นด้วย
อืมฮักสันละนี่
เอาเอ็ดเวิร์ด
ผักสวนครัว
คนหลาย
ไป
ใบกะเพรา
แช่โดนไล่เปื่อยยุ่ยๆได้บ่
ไปไปจำมันแล้ว
แต่ ปลาเจ้านี่
คือบ่เห็นอั่นบ่ค่อยเห็นดอกเตอร์สมพงษ์
อุ้นที่เตะของบักคำ
โอ้ย สมพงษ์ย่างนี่เขาง่ายไปตัวงาเขาง่ายกันเลย
บ่ แม่นบ่
บ่มาตั้งเขา
โอ้นี่เด้นี่นี่ถามหาก็เฮ็ดหน้าพอรอโลดนี่นี่นี่
เขาว่าเปลี่ยนน้ำมันกลมเหลี่ยม
เรียมือไปใส่ปากมา
มันอยู่เลิก หนูเดลงหนูก็หัวซักแล้วไปแล้ว
มันเกี่ยวกับบ่เด้
มันมีนายอยู่แต่ว่ามันบอกเขาว่า เขาเขาว่าเปลี่ยนมั้ง
แม่นเราบอกหอยมาปล่อยติ อาดยังหลายวะ
บ่คันมันมีน้ำมันบ่เข้าง่ายดอกมันอยู่ในป่า
แม่นบอก
อืม
กบเหลี่ยมอะไรไงอะไรอะไรอะไรไง ไงยังไง
หน้าพอรออยู่พี่น้อง
ว่าเห็น
เป็นสระแบบเศรษฐกิจพอเพียงเลยค่ะ มีซุอย่าง
แต่ว่าเราเป็นจั่งซั้น
มีปลา มีปลาด้วย มีหอย มีบักหอย แล้วก็น้ำแบบน้ำมัน เฮ็ดแบบตีน้ำขึ้นบ่ให้น้ำมันเสียไหมคะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นอิหยังบุ <laughs> แนวตีน้ำที่เป็นน้ำพุไหมคะ ไม่ให้น้ำมันเสีย น้ำมันดำ อู้นายฮ้อยบ่น่ะ นายฮ้อยไปเบิ่งควายเพิ่นสิซื้อควายเพิ่นบ่มาแม่
กล้วยบ่ กล้วยไหมลูกพี่ แต่เด็กกล้วย โอ้ย ได้อยู่ไอ้ต้นใส่เสียขาวกับใส่เสียแดง
มันแม่นอีหลีบ่ใส่เสื้อแดงควายกับงัวไล่นี่
เออมันเสียตา
แล้วสุดเพชรเมื่อไหร่บ่เนาะ
มันบ่เจอกัน
ฮะ
เราสุดเพชรลงไปเมื่อไหร่
โอ้ยมันบ่ไล่ได้มันโคมเลย
ไปเด้อ
<laughs> มันบ่เคยเห็น
เอ๊ะเออ
แต่หนูก็บ่เคยเห็นหรอกอ้ายลองใส่ไปเบิ่งหน่อย
เออ
ลองใส่ไปหามันเบิ่งแหน่อ้าย
มันแห้งกัน
<laughs> เลาสิใส่สูทเพชรไปหาควาย <laughs> เลาอยากรู้ว่ามันสิไล่บ่
อืม
โอ้ปีหนึ่งใครอยู่เนาะถึงงานจังนึง
อืม
กูนี่ที่สองปีละ
อุ้ย <laughs> น่ากลัว
หน้าฝนนี่บ่กล้าซักเลย
อืมเป็นยังอ่ะ
บ่แห้งบ่แห้ง
บ่แห้ง
จากน้ำสีขาวนะครับพี่น้องกลายเป็นสีเหลี่ย คือคนซักน่ะ
หือ
โอ้สามสองเลยซักสุดเป็นบาทเดียวเลยสามสองกัน
อืม
ตาเลยกู เอาหนึ่งสอง
ซักร้อนๆเด้อ
เอาไม่หลดอะไรเนี่ย
ออกคลิปได้อ้ายอ้ายต้องซักร้อนๆเด้
ได้แล้ว โอ้น้ำ
มีโอกาสได้ซักเนาะ
เอาเพิ่นมีเพิ่นมีอุปกรณ์ซะเลย เพราะว่าสุด พวกยิงหลายเนาะเพิ่นอาจจะซักไปเลยแหละ ก็เลยคิดว่า
หนูก็ว่าอยู่คือคือมีแนวถูขี้ตานดีแท้ซั้นนี่
ต้องมีอุปกรณ์หลายเท่เลยก็เลยว่า ก็เลยมาแอบแกะ
โดซักซอยเนี่ยโดไม่ยำดู โดไม่ยำดิโด
อู้เหลือมเลยขนาดบ่ได้ตาก
ซักซอยเพื่อนซักซอยเพื่อน
เดือมแล้วเนาะมันถูกน้ำมันนั่น
มาซักซอยเพื่อน
พวกขี้ฝุ่นพวกอิหยังมันออกโอ๊ยอุ๊ยนึกว่ามันสิโดดลงอีหลี
โลกไปยำเด็ก โลกไปยำ
ดูดสามสามสองไข่กระทบกันแปะไปเลย
<laughs>
ดูดซะไข่ทำ
หาแต่แนวเว้าเนาะ
ไข่ทำเสียดหูเลยว่ะ
โอ๊ย อืม
ขี้ฝุ่นเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องชีวิตคนโสดซักเองโลด อยู่ผู้เดียวบ่มีคนใช้ เตรียมได้แล้วบ่
เอาก่อน
ทันแซ่บแซ่บมันหวาน
เออตกเลย
เสียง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 เปลี่ยนอีกแล้ว บักทันสามรส
ก็ได้ขี่รถเลยไปอั่นสมัยก่อนเนาะ
หือ
อายุแม่ ไปซื้อสินมาจุ
แก้มแล้วอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หนูยังคือเก่าอยู่
พร้อมจะ ไปแล่นหาแล้ว
พร้อมจะพักผ่อน มันไปไสมันก็นำเฮาเนาะบักโดนี่เนาะ เห็นคนย่างบ่ได้เพิ่นนี่ เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ แล้วพ้อกันจริงคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องจินเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า